ครับ จ่งไว้หน่อยหนึ่งหม้องนี้ แล้วก็แสกออกให้เบิด นี่ เฮ้ยลอยเลยวะ <laughs> หยัดตัว อืม อืม นุ่ม อืม ผม เออ สมแห้ง ตาเลยกวน สวัสดีครับนี่นะครับ มาพบกับช่อง Capper คาลวยนะครับ วันนี้เรามีตำมะตองมาด้วยนะทุกคน เนี่ย เบิ่งเลยพี่น้อง มะตองครับน้ำปลาแดก อืม เป็นน้ำลายแตก ครับพี่น้องเบิ่งเลย อืมยั่วๆเลยพี่น้องเลย มาเอามาบอกอย่างไร ยัดเลย <laughs> บักตองก็คือเก่าหั่นละพี่น้อง เอามาแต่วัด <laughs> พอดีว่าอีแม่เพิ่นเก็บมาให้นำ ก็เลยเอามาตำเฮ็ดคลิปจักหน่อย แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย อืมยั่วๆเลย ปลาแดกก็ไปได้ทางบุญนะ อืม อืมผม มากับทรงผมแสกกลางครับพี่น้องเลย <laughs> ย้อนยุคจักหน่อย <laughs> อืม เผ็ดเผ็ด สุดยอดเลยนี่ จุ่มน้ำปลาแดกนำ พี่น้องเอ้ย น้ำลายแตก อืม หนองในมัน หวาน คนกินบักตองสิมักกินในมันเพราะว่าในมันหวาน ไป พี่น้องเอ้ย ยั่วๆเลยนี่ อืม สดปลาแดกจักหน่อย อืม อืม ฝีมือคนตำก็แซ่บ ตำเองกินเอง <laughs> โอ้สม ตาละตาไว้ <laughs> มันทรงผมไปเช็ดมาอย่างดีไปดิ แสกกลางโคตรเท่ <laughs> ผมหน่อยๆก็อยากเฮ็ดเว้ย ยันขี้ดีอยู่ห่ามัน <laughs> อืม น้องเลย งัดมันกันนะ อืม ตำบักตองน้ำลายแตก อืม อืม มันตำบักต้องเป็นหรือเปล่ามึงเนี่ย <laughs> แมวเหมียวมาฝากแมวเหมียวอยากกินตำบักต้องพี่น้อง ไม่ครับมามาเลย อืม สมปาก สมปากพี่น้องเอ้ย หยอดตำน้ำลายจักหน่อย อืม อืม เอาแบบแบบ เหยื่อเลย โอ้ยกล่องก็บ่โฟกัสวะ <laughs> ตายแล้วนี่ อืม อืมหอม อุ้ยสม อืม หวานแกะ อืม ผมจะบอกเลยในอย่าไปหาอื่นเด้อพี่น้องเด้อ เสี่ยงต่อการฆ่าคอเด้ <laughs> ครับจงไว้ หน่อยหนึ่งหม้องนี้ แล้วก็แทรกวางให้เบิด นี่ เฮ้ยลอยเลยวะ <laughs> ยัดตัว ยัดต่อแต่ว่ากินคำตอนขี้ตาแมว <laughs> อืม น้อยเออ แม่งยุ่งกันละบัด อุ๊ย อืม สม อืมไต่ห่างแท้มื้อนี้ มีแต่แนวส้มๆ อะไรเนี่ย ต่อครับพี่น้องเอ้ย อืม ส้มขึ้นตาแล้วบัดนี้ โอ้ย เปรี้ยว อ่า อืม อืม อืมหวาน อืม อืม นุ่ม อืม ผม เออ สมแห้ง ตาเลยกวน อืมงัดต่อ สมโอ้ย อืม สมหาเมื่อย อืม สมแห้ง สุดยอด ไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ อืม สม อืม สุดยอดโคตรบักคักบักสมเลยพี่น้องเอ้ย น้ำตาแตก โคตรบักสม โอ้ จะคำก่อนนะ อืม อืม อืมอืม สมแห้งบ่ไหว เออ ป้าโถสมมากกว่า สุดยอดสมเลยพี่น้อง โคตรสม อาแดกเป่าเลย มา โอ้บ่ไหว อืม สมบักอย่างคัก กินบ่เบิดดอกพี่น้องแต่สิกินเบิดนี้ขี้แตกตายเบิดอีละคน มื้อนี้เราก็พอส่ำนี้ล่ะ โอ้สม หลายกว่านี้เอาบ่อยู่แท้ท้องไป พังพัง <laughs> มามื้อนี้มากับพร้อมกับ พ่อขุนรามคำแหงจักหน่อยนะครับผมอ่า ถ้าเกิดผู้ใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เด้อพี่น้องเด้อ อ่า เพื่อเป็นกำลังใจให้แคปเปอร์คาลวยนะครับ พี่น้องนะครับอ่าผมสามารถโปรโมทสินค้าของคุณได้เด้เฮ้ยแน่เนี่ยอยากให้โปรโมทวะ <laughs> เนี่ยถ้ามีโอกาสได้ก็ได้เออวันนะครับพี่น้องเลยมาห้องบ๊ายบายจังสมจังเลยแม่มหยังอ่ายังกินได้อยู่